แจ้งข่าวสาร สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งข่าวดีบัตรคนจนรายเดิม สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เตรียมรับเงินช่วยเหลือสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท และรายใหม่ได้สิทธิ์เตรียมรับเงิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทจริงหรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังได้ปิดรับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว โดยมีพี่น้องประชาชนลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กันยา ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม จำนวน ยี่สิบสองล้าน สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วและผ่านขั้นตอนการตรวจสอบสถานะ แล้วพบว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ไม่ต้องดำเนินการใดๆ ขอให้รอการประกาศผลการตรวจสอบ คุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติที่เข้าเงื่อนไข ซึ่งจะทำให้งบประมาณในการให้ความช่วยเหลือได้อย่างมีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและตรงเป้าหมายมากขึ้น ส่วนผู้ที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเขต หากพบข้อมูลไม่ถูกต้อง ต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ตนเองยื่นเอกสารเท่านั้น ส่วนผู้ที่ลงผ่านเว็บไซต์นะคะ ติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ ซึ่งต้องแก้ไขให้เสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ
และรายการบัตรคนจนรายเก่าที่จะได้รับเงินในเดือนนี้นะคะ มีวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน เป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทมีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนนี้คือผู้ที่ถือบัตรคนจนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
ผู้
และครอบครัวมีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด เงินคืนค่าไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่ารัฐบาลจะแจกของขวัญปีใหม่อะไรให้กับผู้ที่ถือบัตรคนจนรายเก่าและรายใหม่บ้าง และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ